หนังเริ่มเดิมกับคนรักคนเดิม มาดูหนังอีกแล้วนะคะวันนี้ เรื่องเดิมกับเอิร์ทมิกเช่นเคย โอเค เรื่องเดิม อวตารเช่นเคยแถวนี้รอบลงอะไรนะ อะไรเลเซอร์สักอย่าง นั่งได้หมดค่ะ โอเคค่ะ ได้ ได้อีกแล้ว
ถ้ารอเอิร์ทมิกงั้นผมเชิญเอิร์ทมิกลงมาเลยครับผม
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ลงมาจากไหน
ดังดัง
อยู่ไหนก่อน
แล้ว
อ๋อ
เชิญครับ โอเคครับมาตรงกลางแล้วครับผมหยิบโทรศัพท์ของคุณขึ้นมา
นี่มีไฟ follow ด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ คือปรบมือไม่ได้ ถ่ายอยู่ ถ่ายรูปอยู่ โอ้โห
โอป้า โอป้าสลังเฮนะคะ พี่เอิร์ธโอป้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับใหม่
อ่าทุกคนขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม เป็นยังไงบ้างครับมาวันนี้
สบายดีฮะ
สบายดี เป็นยังไงบ้างดีกว่าที่ได้เจอเป็นแฟนเต็มโรงขนาดนี้ครับผม
ดีใจ ดีใจเอา ดีใจครับที่ได้มาดูหนังกับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบรอบแรกเป็นเอ่อตุลาใช่แล้วก็รอบนี้เป็น
รอบพออะไร ใช่
special มากๆได้มาดูกับ IMAX ด้วย
โอ้โห เรียกได้ว่าซ้ำแล้วซ้ำอีก
ซ้ำอีก
แล้วย้ำอีก
ไม่ก็ก็เขาวก่อนดูระบบอื่นไปแล้ว รอบนี้ก็เลยดู IMAX with Laser ไง
ใช่ฮะ
อ่า นี่คือการอัปเกรดนะครับ เพราะที่แล้วเราดูไม่ใช่แบบเอ่อ IMAX with Laser และครั้งนี้เรามาดู
ครับ
IMAX with Laser เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดเลยทีเดียว
ฮะ
ส่วนตัวพี่ๆได้ดูกันมาหรือยังฮะ IMAX Laser
ดูแล้วครับ
ดูแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
ที่สุดสุดยอดยอดเยี่ยมดีเลอร์ระดับหนึ่งฮะ
อันนี้
แน่นอน แน่นอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อันนี้แอบถามนิดนึงได้ไหมฮะไปดูที่สาขาไหนมาครับ
ครับ ที่นี่แหละฮะ
มาดูกับใครอะครับ
บ้าบอ
เออ
มาดูคนเดียว
โอเค
อ๋อ
เออ คนเดียว
พี่นะพี่ดูยังไงฮะ
ผมผมยังไม่ดูเลย นี่คือครั้งแรกที่เป็นแบบอ่าดูแบบระบบ
IMAX ยังไม่ดู
IMAX ใช่
งั้นเตรียมตัวครับ ตอนดูนี่คือต้องนั่งแล้วก็เต็มที่กับภาพยนตร์
แน่นอนฮะ
ผมบอกครับคุณจะได้รับประสบการณ์การชมภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในเรื่องนี้แน่นอนโดยเฉพาะ IMAX ไม่พอ มีแฟนๆเต็มโรงขนาดนี้
ใช่แล้ว ไหนใครมาดูเป็นรอบที่สองแล้วบ้าง
โอ้
เฮ้ยรอบที่สามเหมือนกันเลยมีก็รอบที่สามแล้ว มีใครรอบที่สามปะ
สามสามอ๋อ ก็ไม่เป็นไรนะ ดูรอบที่สี่ที่ห้าก็ได้นะครับอ่า
โอ้
ไม่เป็นไรแต่ว่าแนะนำว่าควรจะมาดูรอบนี้อย่างแน่นอนนะเพราะรอบนี้มีใครรอบนี้มีใครครับทุกคน
ใช่ใช่
เออมีค่ะ
เย้
โอเคครับมีคำถามพี่ๆในเมื่อพี่ๆดูมาแล้วเนี่ยพี่ๆต้องเห็นดาวแพนโดล่ามาแล้วใช่ไหมฮะ
เย่เย่
ครับผม
ก็อยากจะถามพี่ๆว่าถ้าพี่ๆเนี่ยเป็นชาวนาวีแล้วได้ไปอยู่บนดาวแพนโดล่ากับแฟนๆทั้งโรงเนี่ย เราจะพาแฟนๆทั้งโรงเนี่ยไปทำอะไรที่ดาวแพนโดล่าครับผม
อ่ารอบแรกผมตอบไปแล้ว ตอนที่ดูครั้งแรกก็จะพาทุกคนไปดำน้ำ
อ่า
ครั้งนี้จะพาทุกคนดื่มด่ำกับบรรยากาศบนท้องฟ้าแล้วกัน อืมเพราะว่าท้องฟ้าของแพนโดล่าเนี่ยสวยมากครับ แล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ต้นไม้ภูเขาลำเนาไพรธรรมชาติมากก็อยากให้ทุกคนดื่มด่ำกับสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
ลองเปลี่ยนเวนะไปเดินธรรมชาติกันบ้าง
ผมมาเปลี่ยนวีบ้างดีกว่า
นี่
ผมอยากเป็นโฮลุมักโตฮะ ผมอยากเป็นโฮลุมักโตฮะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับโคลุงมังโตเนี่ย มันต้องโดนขี่นะครับ
อ่ะก็ชวนแฟนๆไปลองขี่กันไอไอตัวนั้นน่ะเออเราจะได้เป็นโฮลุมักโต ใช่
ใหญ่ของจริง
เป็นแบบพญาแบบพญาสัตว์ในนั้นเลย
เราต้องเป็นที่หนึ่ง เล่นอะไรอ่ะ
และวันนี้ครับเราไม่ได้มาแค่คุยกันหรือดูหนังเปล่าๆเรามีของรางวัลมาแจกด้วยฮะ
ครับ
วันนี้เรามีอะไรครับพี่ฤทธิ์
วันนี้เรามีของพรีเมียมจากทาง Walt Disney Picture ประเทศไทยนะครับ หรือว่าทาง 20th Century Studio นั่นเองนะครับมาแจกให้กับแฟนๆ
โอ้เขาเอามาก่อให้แบบนี้เลย
ใช่จำนวนทั้งหมด 3 รางวัลนั่นเอง
ขอบคุณครับ
โอ้ถือได้ไหมฮะหนักไหมฮะอ่าลองดูฮะหนักไหมฮะหนักไหม
นะครับ
ไม่ครับผมแข็งแรงผมเป็นชาวนาวีฮะ
โอเค วันนี้เรา
แข็งแรงพี่เจคซัลลี่ เดี๋ยวผมถือเองฮะไม่เป็นไรโอเคครับ
ซึ่งวันนี้เรามีคำถาม
ใช่เดี๋ยวให้ทางคุณเอิร์ธคุณมิกนะครับเป็นคำถามกับแฟนๆก่อนละกันนะฮะอันนี้คือคำถามเดี๋ยวเชิญก่อนเลยครับ
ครับ คำถามฮะ IMAX Laser มีอยู่กี่สาขา แล้วก็ที่ไหนบ้างครับ
มีใครรู้ไหมครับ
โอ
ยกมือห้น่อยอยากอยากรู้ว่ามีใครรู้บ้าง
อุ้ยมีคนรู้นะน่ะ
มี
เฮ้ยมีคนรู้คน ใช่ไหม
มีมีมีคนรู้แต่ว่าเรายังเรายัง
มีมีหลายคนมีหลายคนมีหลายคน
อ๋อมีหลายคน
เรายังไม่ได้ให้ตอบ
เดี๋ยวเอามือจับไปที่ติ่งหูหน่อยดีกว่า
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
อ่า
โน
จะขยับออกมาให้นะครับ จะได้ดูได้ว่าใครที่ยกมือเฮ้ยคุณถ่ายรูปวันเนี่ยรู้ไหมว่าถ้าคุณตอบถูกเนี่ย คุณจะได้มารับกับพี่เอิร์ธพี่มิกเลยนะ เพราะงั้นเตรียมตัวนะครับผม
ไม่รู้อะ
พี่ลิศนะ
โอเคฮะต้องคำถามครับ
คำถามคำถามอีกรอบครับ
คำถามอีกรอบนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทวนคำถามให้ไหม
โอเคได้ครับ
ได้ครับคำถามนะครับคือ IMAX Laser with 3D เนี่ย มีอยู่กี่สาขาที่ไหนบ้างครับ มีทั้งหมดกี่สาขาฮะ
โอเค
โอเค เอามือจับที่ติ่งหูนะครับสามสองหนึ่งยกครับ คุณคุณปลายครับ คุณเห็นคนไหนก่อน
อันนี้มองไม่เห็นใช่ไหมครับ แสงอย่างตาผมเห็นครับอยู่บนนู่นเลยครับ
ใช่เพราะแสงแยงตาอยู่ครับ
ผมจะวิ่งไป
วิ่งเลยฮะ
ขอคำถามอีกรอบครับพี่ฤทธิ์ขอคำถามอีกรอบ
คำถามนะครับ iMac with Laser 3D นะครับ มีอยู่ทั้งหมดกี่สาขาที่ไหนบ้างครับ
ผมเห็นพี่คนนี้ครับผม
โอเคฮะ
คำตอบคืออะไรครับ
คำตอบคือสามสาขาครับ มีที่พารากอนครับ แล้วก็ไอคอน แล้วก็เมกา
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครั
อ่าเชิญครับผมมารับรางวัลได้เลย
บ เชิญมารับรางวัล
เย
ครับ
เลยฮะ
้
ขอเชิญมอบรางวัลกันที่
ได้ครับ
คำถาม เดี๋ยวเดี๋ยวยืนรอก่อนก็ได้คำถามต่อไปครับพี่ฤทธิ์คือคำถามอะไร
คำถามต่อไปนะครับ เป็นคำถามนี้ครับ
ครับ คำถามต่อไปนะครับ IMAX Laser ที่สาขาใด จอใหญ่ที่สุดในประเทศครับ
และผมพูดไปแล้วด้วย
ใช่
ผมพูดไปแล้วเอ้ยยกมือยกมือหมดแล้วอะว่าผมพร้อมนะพี่ฤทธิ์ว่าไง
อ่าโอเค ทุกคนเอามือจับไปที่ติ่งหูอีกรอบนะครับนะฮะพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะสามสองหนึ่งยกครับ โอ้โห
มองทันไหม
เราพรึบ
ผมละท้อ
คุณเอิร์ธคุณมิกจะเป็นคนเลือกดีไหมครับ
ผมไม่ชัวร์ว่าผมเห็นถูกหรือเปล่าอะ
ใครครับ
ข้างบนใช่ไหมฮะ
ข้างบนแถวไหนครับ ผมบนสุดเลยไหมฮะ
ไหนเห็นคนเดียวหรือเปล่า
อุ้ย
แล้วแกจะแรง
บนบนนี้หรือยังครับ ถึงหรือยังฮะ
เออ
ผมถึงหรือยังฮะ
คนนี้ใช่ไหมครับ
คนนี้เหรอ
ผมไม่ไม่ เออเออไม่ขึ้นไปอีกครับ คนผมทองทองหรือเปล่าให้ผม
คนผมทองทองใครผมทองยกมือหน่อย
อยู่
ใครผมทอง
เดี๋ยวนะ
พี่เอิร์ธหรือเปล่าผมทองทองอะ
ใคร
โอ้ โอ้
คนคนเอาคุณคุณใส่หมวกป่ะฮะหรือใส่ที่คาดผมอะ
ที่คาดผม
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมผมผมเห็นถูกปะอ้าวไม่ใช่
ผมขออีกรอบ ผมจะดูจากข้างบน
อะโอเคได้
แต่เขาบอกไม่ได้ยก
แย่มากแล้วแกจะแรงเพื่อ
บอกแล้วไงเห็นคนเดียวหรือเปล่า
ต้องเข้าใจหน่อยแสงมันแยง
ตา
ใช่ข้างในแสงตา
sorry
คือตามันแยงใจ
เออ
อะไรของแกวะ
เออ
ผมดูอยู่ข้างบนให้ครับผม
อะโอเค เดี๋ยวขอนับใหม่นะครับ เอามือจับที่ติ่งหูนะครับที่ตอบได้นะครับสามสองหนึ่งยกครับ
อืม ผมว่าผมเห็น
อะเชิญเลยคุณปายเลยฮะ
ว่าผมเห็น รอบนี้ก็ผมทองเหมือนกัน
มันไม่ใช่เราละ
ทอง
ผมทองที่อยู่ข้างล่างตรงนี้
ผมเห็นคนนี้ครับเพราะเขาเด่นมากเลยฮะ
อ๋อ
คำถามอีกรอบครับผม
คำถามอีกรอบนะเดี๋ยวผมลองคำถามให้เลยนะครับ โอเค iMac with Laser 3D ที่สาขาใดจอใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
จอไหนผมพูดไปแล้วอะจำได้ปะเอ้ยยกมือแล้วต้องตอบได้นะ
ตอบได้ต้องมารับรางวัลนะฮะ
ยก
จอที่ไหนครับผม Oh, you don't speak Thai. Okay, that's fine. So, so I was uh asking in English. You know English, right? หรือพี่ไม่อยากถามนะฮะเดี๋ยวผมถามไหม
อะ ได้
อ่าโอเคครับ so we were talking about the the scale of the screen of the IMAX with laser. So we will ask you which IMAX in which uh you know band okay which one is the biggest where is it okay where is it Where is the biggest screen IMAX in Thailand? Here.
Here.
Paragon. Is that correct?
Yes that's correct
Is that correct? Okay.
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
Congratulations. Come on. โอเคครับเหลืออีกอันหนึ่งป่ะ
ใช่เหลืออีกคำถามนะครับอันนี้เป็นคำถามสุดท้ายนะครับ
เอาเลยมา ผมไม่ลงไปแล้ว ผมจะดูให้ข้างบนเนี่ย
เอาอวตารภาคนี้นะครับ ห่างจากภาคแรกกี่ปีครับ
อ่า
เมื่อกี้เราพูดแล้วนะ
ในการฉายนะ เออ ฉายห่างกันภาคแรกกี่ปี
ฉายต่างห่างจากภาคแรกกี่ปีไม่ใช่เนื้อเรื่องในเรื่องนะครับ
อ่า ผมว่าทุกคนรู้แล้วผมก็พูดไปแล้วด้วยเหมือนกัน
งั้นตอบผิดนะฮะ โอเค ทุกคนเอามือจับไปที่ติ่งหูนะครับ อีกรอบนะฮะ
มันขึ้นต้นด้วยสิบปีผมบอกแค่นี้
โอเค โอเคครับสามครับ สองหนึ่งก็ครับ
โอ้โห
ข้อนี้ทุกคนน่าตอบได้เยอะ
จริงผมขออีกรอบได้ไหมครับ มันวายไม่พอจริงสายตาผม มองไม่เห็นมีใครมองเห็นไหมครับ พี่พี่ๆมองเห็นไหมฮะพี่เห็นหนูใช่พี่เห็นหนูค่ะแต่ว่าพี่ไม่รู้ใครยกขึ้นก่อนเลยครับ
พี่พี่ คือสาม คนตรงเนี้ยไฟแยงตามากอะมองไม่เห็น โอเคไม่เป็นไร เอาใหม่นะครับทุกคน
อีกรอบครับผมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
โอเค โอเค เอามือจับที่ติ่งหูนะครับสามสองหนึ่งยกครับ
อุ้ย
เดี๋ยวไว้ก่อน
ผมเห็น
ตรงไหน
ผมเห็นตรงนี้
คุณเดินเลยครับผมมองไม่เห็น
ตรงนี้ ผมเห็นตรงนี้เอาละครับ ขอคำถามอีกรอบครับ
คำถามอีกรอบนะครับ เดี๋ยววนคำถามนะครับ Avatar The Way of the Water นะครับ ห่างจากเดียวตาภาคแรกทั้งหมดกี่ปีครับ
ครับสวัสดีครับเรายกมือใช่ไหมครับทำไมไม่ยกหางมาโอเคครับ รู้คำตอบไหมครับคำตอบกี่ปีนะครับสิบสามปีเป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
โอเคครับผมมาเลย
โอเคลงมากล้องพร้อมไหมครับ โอเค
เรามีแฟนๆต่างชาติมาด้วยนั่นเองนะครับขนาดไม่ได้ฟังภาษาไทยแต่เขายังตอบได้นี่ว่าเต็มที่จริงๆอะครับเชิญลงมาเลยครับ Let's come here ครับผม ผู้โชคดีของเราก็คือโชคดีเต็มที่แน่นอนนะครับผม
วันนี้มิกซิลแบบ
เอาเอามาเลยครับมาเลยครับ โอเคถ่ายรูปแยกขอเวลาแป๊บเดียวนะครับผมนะครับ โอเคครับอ่า คือทุกคนน่ะอยากลงมาถ่ายรูป ก็ต้องมาดูอีกรอบไหมก็จะเอาพี่เข้ามาอีกไหมพี่เข้ามาอีก
สะดวกไหมฮะ ต้องถามอย่างนี้ก่อน
ใน list มีเรื่องอะไรวะ
เรื่องอื่นบ้างมีเสียงของเรื่องอื่นบ้าง
เออ
แอนแมนมาเปล่า Ant-Man
ได้นะ
แอนเออเจอกันจนเบื่อพวกเรา Ant-Man เตรียมตัวเหลือเวลาอีกเท่าไหร่พี่นิดกว่า Ant-Man ฉาย
อีกประมาณสามสี่อาทิตย์ครับ
ใช่
โอ้โห
เดียวเดียว
แป๊บเดียวจริงได้ดู IMAX ทั้งในโรงภาวนาแล้วเราจะมาที่นี่แน่นอน IMAX มีเลเซอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ group shot คนได้รับรางวัลนะครับขอบคุณครับอ่ะเชิญเชิญ
เชิญครับผม
เชิญเลยครับเอ่อยืนยืนตรงกลางกันเลยไหมหรือจะให้คุณเดินคุณยืนตรงกลางดี
โอเคครับ ยิ้มนะครับข้างบนยิ้มนะครับ ครับผมโอเคไหมฮะ ส่งรูปมาได้ที่เพจสมาคมผู้ขายซุปเปอร์ฮีโร่นะครับ รูปไหนสวยเดี๋ยวเราจะ
ขอบคุณผู้โชคดีทุกคนมากครับ
ยินดีด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงครับ
สบายดีฮะ
โอเคฮะ
เวลาจะไม่ถามแล้วเดี๋ยวเจอกันว่าจะถามอื่นแล้วพร้อมไหมครับสำหรับรอบที่เท่าไหร่ฮะ
รอบที่สาม
รอบที่สาม
ครับผม พร้อมนะฮะ
คอนหมอนพร้อม
พร้อมเลย
อะไรนะ แต่ไม่หลับนะ อ่าพร้อมแน่นอนครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูหนังอวตารภาคสองครับอย่างมีความสุขนะครับ พร้อม IMAX ครับผม
ใช่ ที่นี่นะครับ เขาบอกว่าเขาคมชัดที่สุดในประเทศแล้ว เป็นนวัตกรรมล่าสุดนะครับ จริงๆมีอัดมาลองก่อนแหละ ก็รู้สึกว่าประทับใจมากก็อยากให้ทุกคนได้มาลองครับผม ภาพเขา smooth มาก
เรื่องหน้ามาไหมฮะ
มานะ
มีคนบอกว่าอยากให้มาเรื่องหน้าอีก
ได้เลย
อยากดูเรื่องอะไรฮะ
Ant-Man
Ant-Man Ant-Man Wasp: Quantumania
ไปอันนั้นเราจะจัดเต็มกว่านี้นะฮะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปรวมใช่ถ่ายรูปรวมไม่ได้ลืมนะไม่ได้ลืมมันช็อตไปนิดนึงมามาหันหน้านะฝั่งนี้ครับผม
โอเค
ครับ
เดี๋ยวขอปิดแสงนิดนึงนะครับ ปิดแสงนิดนึงฮะโอเค มันต้องเห็นแหละใช่ไหมมันต้องเห็นนะโอเคครับเปิดเลยให้เปิดไฟให้เปิดไฟได้ครับอ๋อลืมครับทุกคนครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ เราจะมีทะเลดาวนะนิดนึงนะพร้อมนะครับกล้องพร้อมสามสองหนึ่งเย้
สวยไหมสวยไหม
สวยมาก
Going keep going เลยก็คือขอบคุณแฟนคลับของคุณเอิร์ทมิกทุก ๆ คนเลยนะครับ ที่มาในณที่นี้ขอบคุณจริงๆครับผม
ครับและที่สำคัญอีกนะฮะขอบคุณเมเจอร์ด้วยนะครับ ที่ชวนพวกเราสองคนได้มาดูหนังกับแฟนๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ enjoy กับหนังเรื่องนี้นะฮะ
ครับผม Have fun ครับ
ก็วันนี้นะครับ รับชมภาพยนตร์ให้สนุกนะครับ ขอบคุณครับครับ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ บ๊ายบาย สวัสดีครับขอเสียงปรบมือพี่มิกรอบท้ายเลยดังๆเลย เออมันต้องแบบนี้
โอเคก็เดี๋ยวจะสนุกนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่า